คู่บ่าวสาวกำลังจะมาแล้วนะครับ ทุกท่านกรุณาปรบมือต้อนรับดัง ๆ ด้วยนะครับ
เจ้าสาวของโนบิตะ
ที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เป็นงานมงคลสมรสระหว่างคุณทานาโกะและคุณโนบิสุเกะ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นเล็กๆของครอบครัวโนบิ
คู่บ่าวสาวกำลังจะมาแล้วนะครับ ทุกท่านกรุณาปรบมือต้อนรับดัง ๆ ด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะครับ คุณทานาโกะและคุณโนบิสุเกะแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขมากๆครับ มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองครับ หลังจากผ่านไปหนึ่งปี ครอบครัวโนบิก็มีสมาชิกใหม่ขึ้นมา ก็คือน้องโนบิคุง ซึ่งเป็นเด็กที่น่ารัก คุณแม่ก็ดูแลน้องโนบิคุงเป็นอย่างดี ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี เป็นที่รักของครอบครัว
แม่ตาหนูของพวกเราในตอนนั้น โตขึ้นขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
เวลาผ่านไปเร็วจังเลยนะคะ
เป็นนักเรียนชั้นประถมเต็มตัวแล้วด้วย
สุขสันต์วันเกิด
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 จ้า
นะ
นะ
อีกไม่นานก็ขึ้นชั้นมัธยมแล้วสินะ
แล้วจากนั้นก็ขึ้นมัธยมปลายเข้ามหาลัยนะคะ
เออถ้าเข้าได้อะนะ
พูดมากแน่
หลังจากจบมหาวิทยาลัยแล้ว ทีนี้ลูกก็จะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวสักทีอืม
จากนั้นก็แต่งงานกับเจ้าสาวที่น่ารัก
เจ้าสาวเหรอ
ถ้ามีคนยอมแต่งด้วยอะนะ
หน่อยขัดคอยเล่นหนวกหูนะโดราเอมอน
เออเออเออเฉยดูสิเขินหน้าแดงไปหมดแล้วนายนะอย่าเขินนะเออเขินแล้วมาวิ่งไล่ทุบตีคนอื่นเขาอะ
ก็ล้อฉันอยู่ได้นะอย่างนี้นะไม่ ดี ล้ออยู่ได้
สุขสันต์วันเกิดนะครับโนบิตะ และค่ำคืนแห่งความสุขในวันนั้น โนบิตะนอนหลับแล้วก็ฝัน ในฝันนั้นก็ฝันถึงคุณย่า
นี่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 ไงนี่ไง
อ๋อโอ้โหดูใจดีจังเลยอะ
อืมอืมตอนนั้นฉันยังจดจำได้อยู่เลยนะถึงความใจดีของคุณย่าน่ะใบหน้าแบบนั้น
ในฝันอันสวยงามที่ได้พบกับคุณย่า โนบิตะก็ได้ทำสิ่งที่คุณย่าอยากเห็น
คุณย่าครับโนบิตะคุงน่ารักไหมครับ
จ้า แน่นอนอยู่แล้ว อยากจะอยู่ดูแลเด็กคนนั้นตลอดไปจริงๆนะ แต่ว่ามันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าย่าก็แก่มากแล้วด้วย
ไม่นะ
อย่างน้อยๆก็ขอให้อยู่ถึงเรียนชั้นประถมได้ก็คงจะดีอะนะสะพายเป้โรงเรียนแล้วก็ไปโรงเรียนเป็นภาพที่ย่าอยากจะเห็นสักครั้ง
ซึ่งในฝันนั้นโนบิตะก็สามารถสะพายเป้มาให้คุณย่าได้เห็น และก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่คุณย่าอยากเห็นก็คือเจ้าสาวของโนบิตะ
ใครจะไปสงสัยโนบิตะได้ลงล่ะจ๊ะ
คุณย่าครับ คุณย่าครับ
จะ มีความสุขเลยดิ
เห็นโนบิจังตอนเรียนชั้นประถมแล้วย่าก็อยากจะเห็นขึ้นมาอีก
ผมเนี่ยนะครับ เพื่อคุณย่าและผมยอมทำทุกอย่างเลย
อยากจะเห็นเจ้าสาวของหนูสักครั้งได้ไหม
และในฝันเองคุณย่าก็อยากจะเห็นเจ้าสาวของโนบิตะสักครั้งหนึ่ง
สุขสันต์วันเกิดนะโนบิตะ
ขขขขขขอบใจจ้ะเจ้าสาวของฉัน
คู่บ่าวสาวกำลังจะมาแล้วนะครับ ทุกท่านกรุณาปรบมือต้อนรับดังๆด้วยนะครับ
เออ ยา
จ้าไม่ใช่ชิซุกะนี่นะ
ไม่ใช่ชิซุกะนี่นะคนนั้นฉันไม่เอาอะน่ากลัว
<laughs> แต่ในฝันเนี่ยไม่สวยหรูอย่างที่คิด ก็เลยตกลงกับโดเรมอนจะไปดูเจ้าสาวของตัวเองในอนาคต
เฮ้ย
หืมเนาะอะไร
ไปกันเถอะโดราเอมอน
อ่ะจะไปไหนเหรอ
ก็ไปดูว่าชิซุกะจะเป็นเจ้าสาวของฉันจริงๆหรือเปล่านะสิไปเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่โนบิตะ
ไปวันเกิดของฉันอีกยี่สิบห้าปีข้างหน้า
และแล้วโดเรมอนและโนบิตะก็มาถึงโลกอนาคตในอีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้า ก็จะมาเฝ้ารอดูว่าเจ้าสาวของโนบิตะนั้นเป็นใคร เขามาแล้วครับ มาลุ้นกันครับอ้าว
สุขสันต์วันเกิดนะโนบิตะ
เป็นโนบิตะกับชิซุกะขับรถมาด้วยกัน เอ๊ะ ดูท่าทางมีความสุขนะครับ
ขอบใจจ้ะ เจ้าสาวของฉัน
อะไรม้วนอยู่นั่นน่ะ
โอ้โห ดูมีความสุขจังเลยครับ โอ้ ขับรถกันมาสองคนครับผม แหมดูมีความสุขจริงๆเลยนะครับโนบิตะ โอ้โห เหม็นกลิ่นความรักครับ
นี่ชิสุกะจัง ตอนนี้แต่งงานกับฉันเลยนะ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 ได้ไหมได้โปรดเถอะขอร้องแค่ครั้งเดียวเองอะนะชิสุกะจัง
คู่บ่าวสาวกำลังจะมาแล้วนะครับ ทุกท่านกรุณาปรบมือต้อนรับดัง
ขอแสดงความยินดีกับโนบิตะและชิซุกะครับ
ๆด้วยนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ